สวัสดีค่ะ 11 HIGH-LOW Production นะคะจะมาถ่ายอัปเดตเจ้ารถถังนะคะ ว่าสิปลุกขึ้นได้เด้อนี่ ใส่เวลาบักคักได้นี่ <laughs> อุ้ยกำลังนอนอยู่มาปลุกทำไม แม่นว่ารถถัง โอ้ตอนนี้อายุเท่าใดแล้วปีกว่าๆปีนิดๆนี่แหละพี่น้อง ปี 1 เดือน
เอาอันนั้นดิ
โตขึ้นมากเลยนะคะ
11 เดือน
โอ้ยเบิ่งขา หน้า ตอนนี้คนจองน้ำเชื้อล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มานี่มามานี่แล้ว รถถัง เบอร์ เบอร์ เบอร์ดูบั้นท้ายนะคะ ไม่น่าเชื่อวันนี้คืองัวอายุปี 1 เดือนนะคะพี่น้อง มานี่แล้ว เบอร์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะคะ เดี๋ยวให้น้องออกคอก ไหนนอนแล้วเลยว่าอยากลุกเนาะรถถังเนาะ เออพี่น้องปุญญูอัญญะอรรถอ่อนซ่อนเนาะ สวยจังเลย มามาเบอร์ เบอร์ ความย่นของหนังนะคะ นู่นนะย่นตั้งแต่ขา หน้าหลังย่นไปหมด ไปอีกนิดนึงลูก ไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึงแล้วเอาตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้ก็ได้อะไป อีกนิดนึงอีกนิดนึงขึ้นไปอีกนิดนึง เจ้ารถถัง CY217 นะคะ โชคเนรมิตฟาร์ม
ฮะ ผู้ใด ท้อง
งามหลายนะลูกเนาะ งามมาก มองกล้องนู่น มองกล้องนู่น เบอร์